สวัสดีครับสวัสดีสมาชิกนะครับผู้ที่จะโชคดีนะครับในงวดของวันที่ สิบหก เมษายนนี้นะครับก็ ใครที่เข้ามาดูใหม่นะครับอย่าลืมกดติดตามนะครับแล้วก็กดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้ด้วยนะครับใครที่กดอยู่แล้วนะครับกดไลค์นะครับใครกดไลค์ก็ขอให้ถูกหวยนะครับในงวดนี้ด้วยนะครับสาธุนะครับอ่ะนะครับมาดูกันนะครับก็ตามคำเรียกร้องนะครับ สูตรสิบเก้าปีนะครับกับสูตรสี่เก้าเก้านะครับจับมาปะทะจับมาชนกันนะครับว่าจะได้เลขเด่นตัวเด่นตัวไหนนะครับซึ่งงวดที่แล้วจับสองสูตรนี้มานะครับก็ ก็มาในหลักร้อยกับหลักสิบเนาะเพราะว่าเขามาชนกันนะครับทั้ง อ่านะครับ ก็ นี่นะครับ ในงวดที่แล้วนะครับ เนี่ย สูตรสี่เก้าเก้านี่เฉียดไปนะครับเนาะนิดเดียวนะครับนิดเดียวนะครับสองแปดศูนย์มาสองเจ็ดศูนย์นะครับอันนี้ก็สองเจ็ดนะครับอันนี้ก็น่าจะเป็นศูนย์เนาะเออน่าจะมาด้วยกันนะครับนี่แหละครับก็เพราะว่าสองสูตรนี้นะครับใช้ควบคู่กันไปผมว่าก็มีโอกาสอยู่นะครับในสูตรนี้ซึ่ง ผมคิดว่านะครับในงวดนี้เนี่ยสูตรนี้นี่มีโอกาสสูงนะครับในงวดวันที่สิบหกเมษายนนี้นะครับก็มารอดูกันนะครับว่าจะเป็นตัวไหนนะครับส่วน สูตรนะครับก็คือ อันนี้จะเป็นของสูตรนะครับสูตรสี่เก้าเก้านะครับอ่านะครับซึ่งผมก็ได้ทำลงไปแล้วนะครับ เดี๋ยวเอาสิบเก้าปีนะครับสูตรสิบเก้าปีนะครับในงวดนี้สามตัว อ่า สามตัวในงวดนี้นะครับก็จะมีเก้า เก้าหนึ่งหนึ่ง เก้าหนึ่งสอง เก้าหกหนึ่ง เก้าหก สอง เก้าสี่หนึ่ง เก้าสี่สอง หกหนึ่งหนึ่ง หกหนึ่งสอง หกหกหนึ่ง หกหกสอง หกสี่หนึ่ง หกสี่สองนะครับอ่านะครับ ตัดสองตัวมาก็จะเป็นตัดหน้าก็จะเป็นเก้าหนึ่ง เก้าหนึ่ง เก้าหก เก้าสี่ หกหนึ่ง หกหก หกสี่ เก้าหนึ่ง เก้าสอง ตัดตรงข้าม เนาะ ตัดท้ายหนึ่งหนึ่งหกหนึ่ง สี่หนึ่ง หนึ่งสองหกสองสี่สอง อ่ะนี่นะครับ นี่เป็นสูตรสิบเก้าปีเด้ออ่า ก็มาลองเปรียบเทียบกันสองสูตรดูนะครับสองสูตรดูว่าจะคล้ายเคียงกันไหมนะครับอ่ะ นี่เลยครับ ขยายกว้างๆอ่านี่เลยครับก็ สำหรับในสองตัวนะครับสองตัวที่คล้ายกัน นะครับมีไหมเนาะนี่เนาะ คือตาไล่เดี๋ยวไปนี้ <laughs> อ่านี่นะครับเจอละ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  ที่คล้ายๆกันนะครับก็จะเป็น สี่สอง สี่สองนะครับที่คล้ายกันนะครับผม ก็มีสี่เนาะอันนี้แปดสี่ เก้าสี่ก็น่าสนใจอยู่นะครับเก้าสี่แปดสี่นี่ แล้วก็แปดห้าในสูตรนี้นะที่ผมวงน่าสนใจอยู่นะครับ ก็คล้ายกันมีอยู่ตัวเดียว นะครับ เนี่ยคู่เดียวสี่สองเลย นะครับซึ่งสูตรนี้ก็ สี่สองอันนี้ก็สี่สองนะครับ ก็ลองดูนะครับว่าจะมีโอกาสเป็นไปได้ไหมนะครับสูตรนี้ซึ่งสูตรนี้ก็ไปคล้ายกันกับสูตรยี่สิบปีนะครับก็จะเป็น อ่านะครับ เก้าหนึ่งเก้าสองเนาะสูตรนี้ก็คล้ายยี่สิบปีนะครับก็จะเป็น นี่นะครับศูนย์ สองนะครับ ก็ลองลองนำไปพิจารณาดูนะครับผมว่า มีโอกาสนะครับมีโอกาสเนี่ยอันนี้ก็จะเป็นเก้าหนึ่งเหมือนกัน หรือจะ พลิกกลับหัวเป็นหกหนึ่งอ่ะอันนี้ก็เราลองนำไปพิจารณาดูนะครับ สามตัวนะครับสามตัว หลักร้อยแปดกับสี่เก้ากับหกนะครับ ดูดูแล้วนะครับสี่ สี่ สี่ก็มาก็มีโอกาสนะครับ ซึ่งเนี่ยในสูตรสิบเก้าปีนะครับชอบมาในหลักสิบเนี่ยตัวเด่นในงวดที่แล้วมาในเด่นสองเนาะไปตกไปหลักร้อยนะครับเนี่ยหนึ่งหกสี่เนี่ยนะครับมาแน่นอนครับตัวเด่นนะครับผมก็ไม่รู้ว่ามันจะไปบนหรือมาล่างหรือหลักหน่วยหลักสิบหรือหลักร้อยนะครับผมว่ามีโอกาสมาแน่ๆครับหนึ่งหกสี่นะครับหรืออาจจะมาทั้งหนึ่งหกสี่เลยก็ได้นะครับมีโอกาสนะครับ อ่าระวังไว้นะครับเลขพศยังไม่ออกเลยหกสี่สี่หก นะครับก็ใครชอบหกนะครับ ก็ลองนำไปจับนะครับหกสี่นะครับ หกสี่หกสองก็ได้นะครับหกสี่หกสอง ก็เอาตามชอบนะครับแล้วแต่ดวงนะครับแล้วแต่ดวงนะครับผมก็นะครับนำมาให้ดูเปรียบเทียบกันแล้วนะครับสำหรับในสองสูตรนี้นะครับอ่านี่ครับสามตัว สามตัว สูตรสี่เก้าเก้า สามตัวสูตร สิบเก้า ปีนะครับนี่ ก็ลองดูนะครับลองนำไปจับสามตัวดูนะครับก็ขอให้มาตรงๆนะครับขอให้มาตรงๆสักทีเถอะนะครับเนาะอ่านะครับแต่สูตรสองสูตรนี้ก็ใช้ควบคู่กันมาเรื่อยๆเลยนะครับผมว่าทิ้งไม่ได้ครับสองสูตรนี้นะครับมีโอกาสสูงนะครับที่จะมาในงวดนี้ อ่านะครับดูกันเลยนะครับเนี่ยตัวที่มันเหมือนกันก็จะเป็นสี่สองนะครับ เนี่ยจะเป็นตัวนี้นะครับอ่านะครับตัวที่วงๆเนี่ยแหละอ่ะนะครับลองดูนะครับลองดูนะครับเราสามารถนำไปเลือกซื้อนะครับสลากกินแบ่งรัฐบาลได้นะครับก็รีบๆไปซื้อนะครับก่อนจะหมดแผงนะครับแล้วก่อนเลขจะหมดแผงนะครับผมก็ไม่รู้ล่วงหน้าแล้วครับว่ามันจะออกตัวไหนนะครับก็เอามาดูเป็นแนวทางนะครับซึ่ง นั่นนะครับตามนั้นนะครับสูตรคำนวณต่างๆนะครับก็อาจจะมีหลายสูตรนะครับอาจจะมีหลายคลิปไม่ต้องเป็นต้องตามทุกสูตรทุกคลิปนะครับคนจะถูกนะครับซื้อตัวไหนก็ถูกนะครับไม่จำเป็นต้องซื้อเยอะนะครับซื้อสลากนะครับใบเดียวก็ถูกนะครับคนจะถูกนะครับไม่จำเป็นต้องซื้อเป็นสิบ ยี่สิบ สามสิบใบนะครับเนาะซื้อใบเดียวก็ถูกนะครับเนาะคนที่ถูกนะครับเนาะอ่ะนะครับก็ประมาณนี้นะครับสำหรับในสองสูตรนี้นะครับก็ตามคำเรียกร้องนะครับก็จะมาชนกันให้แล้วนะครับยังไงก็อย่าลืมกดไลค์นะครับใครกดไลค์นะครับกดแชร์ก็ขอให้โชคดีถูกหวยนะครับในงวดวันที่สิบหกเมษายนนี้นะครับสงกรานต์เนาะเออนะครับก็จะได้นะครับ สนุกสนานนะครับถ้าโชคดีถูกหวยนี่ก็จะได้สนุกสนานอีกนะครับเนาะอ่ะนะครับก็ถ้าใครโชคดีแล้วอย่าลืมนำเงินที่โชคดีนะครับไปทำบุญนะครับต่อดวงเสริมดวงเสริมบุญนะครับของตัวท่านเองนะครับผมเชื่อว่าเราเป็นผู้ให้แล้วเราก็จะเป็นผู้รับที่ดีนะครับแล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้าสำหรับคลิปนี้ก็สวัสดีครับ